ของสองพระเอกหนุ่มนะคะไม่ว่าจะเป็นหนุ่มเกรท
ครับครับ
วรินทรกับหนุ่มตุ้ย เกียรติกมลค่ะแล้วก็มีอีกสองสาวคือพี่เต๋าสโรชาแล้วก็แพงพัชนิดาด้วยแห่งจงกลกิ่งเทียนนะคะทั้งสองลุคจะออกมาเป็นแบบไหนไปชมกันเลยค่ะ หล่อเข้มได้ใจแฟนๆกันสุดๆเลยค่ะสำหรับพระเอกเกรท วรินทรนะคะที่เช้านี้พาหุ่นทรมานใจสาวมายืนให้พี่ๆ costume แต่งตัวเซ็ตผมเรียงเส้นนะคะให้ลุคออกมาสมกับเป็นคุณหมอสุดเนียบหล่อฟิวตามบทในละครจงกลกิ่งเทียนนั่นเองค่ะงานนี้นะคะกลุ่มเกรทที่เพิ่งได้มาแต่งตัวพีเรียดย้อนยุคกับเขาเป็นครั้งแรกก็ถึงกับตาหยีนะคะหวานเยิ้มบอกว่าถ้าเกิดในยุคนั้นได้จริงๆผมก็คงชอบนะครับเพราะได้แต่งตัวแบบผู้ดีผู้ดีนะคะอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะแต่เอ๊ะทำไมเพื่อนร่วมเรื่องอย่างหนุ่มท็อปณัฐนันท์เนี่ยที่มา fitting ด้วยถึงออกอาการตื่นเต้นสุดๆแบบนี้ล่ะคะ
ก็วันนี้พีเรียดทั้งเสื้อผ้าทั้งทรงผมครับ
ครับทั้งหน้าตาโบราณด้วย
ครับ ละครเรื่องนี้เป็นทุกอย่างใหม่ๆเพื่อนๆใหม่แล้วก็ การแต่งตัวและทรงผมครับซึ่งเกิดมายังไม่เคยทำผมทรงนี้เลยก็วันนี้ก็โอเคสักพักคงชิน
ผมก็ด้วยครับไม่เคยทำทรงผมอะไรอย่างนี้ดูด้านหลังได้ฮะนี่เลยเราต้องติดอะไรไว้นิดนึงเพราะว่ามันยาวเพราะเดี๋ยวก็ต้องไปถ่ายอีกเรื่องเหมือนกัน
หลังมีอะไร อะไรอะ ครับ ก็สำหรับผมแล้วในเรื่องนี้ก็จะต้องเตรียมตัวเรื่อง character ที่เปลี่ยนไปจากเรื่องที่ผ่านๆมาครับคือว่าเรื่องนี้จะเป็นนักศึกษาแพทย์แล้วก็ ค่อนข้างที่จะขรึมแล้วก็จริงจังกับชีวิตนิดนึง
ครับโอ้โหของผมเด่นมากครับดีใจครับไม่เคยคิดว่าจะได้ร่วมงานกับเกรซเลยผมรู้สึกดีมากครับ
นี่
สำหรับหนุ่มตุ้ย เกียรติกมลนะคะถึงได้รับบทร้ายในเรื่องนี้นะคะแต่ต้องเรียกว่าถึงร้ายก็รักจริงๆค่ะก็แหมทั้งหล่อเข้มสะอาดเกลี้ยงเกลาแบบนี้นะคะอย่าว่าแต่นางเอกเจนนี่จะตกเป็นเหยื่อในเรื่องเลยกระทั่งสองสาวอย่างเต๋าสโรชานะคะแล้วก็แพงพัชนิดาก็มาตกหลุมรักกับเขาด้วยเหมือนกันค่ะรับรองว่าละคร on air เมื่อไหร่ผู้ชายคนนี้ได้ขโมยหัวใจแฟนคลับกันทั่วบ้านทั่วเมืองกันอีกด้วยล่ะค่ะ
ในเรื่องก็จะมีเมียสี่คนหูหล่อ <laughs> ไม่ได้หล่ออะไรขนาดนั้นเลยแต่ในเรื่องมีภรรยาสี่คนด้วยกันแล้วก็ใช้ผู้หญิงเป็นเครื่องมือในการที่จะ ขยับตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงจุดมุ่งหมายตัวเองอารมณ์นั้นซึ่งก็จะมีขวากหนามก็คือเกสนะฮะมาคอยแบบขัดขวางแต่เกสก็ยังจะสู้ไม่ค่อยได้ช่วงแรกๆเพราะว่า ด้วยความเจ้าเล่ห์ของตัวเองแล้วก็ เจ้าแผนการนะฮะเต็มไปหมดเลยซึ่งแบบว่าเขาจะหลอกคนอื่นให้คนอื่นตายใจได้ฮะ ผมว่าเคยใส่โบราณโบราณแล้วนะแต่นี่โบราณมากไม่เคยใส่อะไรขนาดนี้อันนี้เป็นอารมณ์แบบกางเกงทรงใหญ่ๆเป็น ถ้ายุคก็ต้องยุคตาผมเลยอะปู่แบบปู่ย่าตายายนะส่งจุดๆอะไรเออแบบอารมณ์นี้เรื่องนี้เจอกันเรื่องแรกหมดเลยตื่นเต้นครับตื่นเต้นเพราะว่าเห็นพี่ๆน้องๆอะไรเงี้ยที่แบบเคย เราเคยเห็นในทีวีอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งเราได้มาร่วมทำงานด้วยกันก็ตื่นเต้น
แพงเป็นครั้งแรกที่ได้เล่นกับทีวีซีนครั้งแรกเลยค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นพีเรียดเต็มตัวเลย
ค่ะ
ก็คือเป็นแต่งพีเรียดทั้งเรื่องเลยก็
อืม แล้วเป็นไงบ้างชอบไหม
ชอบค่ะตื่นเต้นดีแล้วเรื่องนี้เล่นเป็นแบบออกเรียบร้อยเรียบร้อยด้วย แต่ว่าแอบลายนิดๆเพราะโดนปั่นหัวแล้วก็แบบไปหลงรักผู้ชายแล้วโดนผู้ชายเสี้ยมแบบด้วยความรักเราก็เลยโอเคยอม
เออ ใช่
แล้วก็มีความเห็นแก่ตัวในใจลึกๆด้วย
อืม
แล้วก็เกลียดกับพี่เต๋าซึ่งจะต้องตบตีกับพี่เต๋าตลอดเวลา
อ๋อเนี่ยก็ต้องสู้รบตบมือกันไม่รู้จะสู้ไหวไหมเนาะ
แต่จากไซแล้วหนูก็ว่าหนูสู้ได้ค่ะ <laughs> หนูเอาไซเข้าข่ม
<laughs> อันนี้ต้องไป เออก็ต้องไปฝึกฝีมือมาเนอะให้สู้กับน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะสนุกเนอะเพราะเรื่องนี้ก็ร้ายร้ายกันทั้งคู่แล้วก็ได้แต่งตัวสวยๆด้วยเนอะ
ใช่ค่ะ ใช่จ้ะ มาก
ยังไงก็ติดตามชมนะคะ
ใช่ค่ะ